แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดไม่ได้มารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับแต่วันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมาแจ้งการปรับราคาของมีดตระกูลเหล็กผานรถไถนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงมีดลาบมีดหัวบัวมีดหัวตัดนะครับแต่จริงๆนะครับมีดเหล็กผานรถไถจะมีทรงนึงคือมีดเหน็บนะครับแต่พอดีตอนนี้ของหมดชั่วคราวนะครับโดยเดิมนะครับมีดตระกูลเหล็กผานรถไถผมจะจำหน่ายอยู่ในราคาเล่มละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับแต่ราคาที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับขออนุญาตปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทส่งฟรีนะครับแล้วก็ยังมีฝักหนังเนี่ยครับแถมให้เหมือนเดิมนะครับสาเหตุที่ปรับเพิ่มราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับเนื่องจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเหล็กค่าขนส่งการผลิตอะไรต่างๆนะครับก็ผมก็พยายามยื้อมาให้นานสักพักครับตอนนี้ก็ต้นทุนมันสูงขึ้นจริงก็ต้องขออนุญาตขึ้นเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับโดยราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยครับจะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับระหว่างช่วงนี้นะครับที่ปล่อยวิดีโอออกไปนะครับหากพี่ๆท่านใดครับยังซื้ออยู่ในระหว่างเดือนมิถุนาหรือก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับยังคงได้ราคาเดิมนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดก็มาแจ้งสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามและรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ